เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผม Padipat Suntiphada ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลนะครับ ในส่วนของหลักการของกฎหมายฉบับนี้นะครับผมคิดว่าหลักใหญ่ใจความเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็ได้อภิปรายไปแล้วผมจะขอขอถามนะครับเพื่อความชัดเจนในหลายประเด็นเพื่อการพิจารณาแล้วก็เป็นประเด็นในวาระที่สองต่อไปด้วยนะครับประเด็นแรกที่ผมอยากสอบถามก็คือบทบาทของสภาสถาปนิกเนี่ยครับในเมื่อมีการออกใบอนุญาตมีการควบคุมด้านจริยธรรมจรรยาบรรณใช่ไหมครับแล้วก็มีการเพิกถอนได้เนี่ย มันแตกต่างกับ สภาวิชาชีพอื่นๆอย่างไรที่เป็นอาชีพควบคุมนะครับแล้วถ้ามันเหมือนกันทำไมถึงไม่ได้ใช้คำว่าเป็นสภาวิชาชีพเพราะว่าเราเพิ่งผ่านพรบวิชาชีพการสัตวบาลไปซึ่งหลักใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมของประเทศไทยต่ออุตสาหกรรมใหม่ในอนาคตแล้วก็ความสัมพันธ์กับต่างประเทศรวมถึงยกระดับมาตรฐานของบุคลากรในประเทศไทยแต่ว่าคำศัพท์ที่ใช้ต่างกันเนี่ยอาจจะทำให้ ผู้บังคับใช้นะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบเนี่ยเกิดความสับสนได้นะครับ ประการที่สองเนี่ย มันจะมีการปรับค่าอัตราค่าธรรมเนียมในหลายหมวดด้วยกันนะครับหมวดแรกที่เป็นใบอนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยคงไว้ตามเดิมนะครับแต่ค่าต่ออายุใบอนุญาตเนี่ยครับมีการเพิ่มสองเท่าโดยประมาณนะครับอย่างเช่นวุฒิสถาปนิกเนี่ยเพิ่มเป็น หกพัน บาทจาก สามพัน บาทระดับสามัญเนี่ยเพิ่ม สี่พัน บาทเป็น สองพัน บาทนะครับ แล้วก็พอไปดูในเรื่องของเอ่อค่าต่อใบอนุญาตนิติบุคคลนะครับก็ปรับเพิ่มเล็กน้อยนะครับแต่ทีนี้การปรับเพิ่มพวกนี้ครับผมอยากถามว่าหลักการในการคิดอยู่ที่ไหน นะครับเพราะว่า ถ้าเราไปดูในชั้นของกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าสถาสถาปนิกเนี่ยได้ขอเงินอุดหนุนนะครับจากกระทรวงมหาดไทยเพิ่มเติมซึ่งมีการอนุมัติจากสำนักปลัดนะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเพิ่มเติมไปปีหกห้าเนี่ยสามล้านบาท ทีนี้ในเมื่อต้องขอเงินอุดหนุนเพิ่มเติมเนี่ยแต่ว่า ค่าธรรมเนียมเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นไม่ได้สูงขึ้นนักนะครับในขณะเดียวกันนะครับค่าธรรมเนียมที่ปรับสูงขึ้นเนี่ย สถาปนิกรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับเขาก็ถามว่าหลักการมันอยู่ที่ไหนคือตอนนี้มันมีเสียงสะท้อนเข้ามาทั้งสองด้านฝั่งหนึ่งก็บอกว่าการปรับสูงขึ้นนั้นดูเหมือนจะไม่มีหลักการนะครับและไม่มีความจำเป็นเพราะภารกิจแล้วก็กิจกรรมของสภาก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องใช้งบประมาณมากแต่ในชั้นของกรรมาธิการงบประมาณก็เกิดคำถามว่าแล้วภารกิจงบประมาณการบริหารจัดการนั้นเป็นอย่างไรนะครับจึงต้องมีการขอเงินสนับสนุนจากกระทรวงมหาดไทยเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นคำถามที่อยากฟังจาก ผู้มาเสนอร่างนะครับ ประการต่อมานะครับ ก็คือ ตอนนี้นะครับแนวทางของ การเกิดขึ้นของสภาสถาปนิกแล้วก็บทบาทที่จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ตอบรับต่อสถาปนิกต่างชาติเนี่ยนะครับ ผมกลับ มีข้อสังเกตนะครับและอยากจะเสนอให้มีการพิจารณาในเรื่องของภารกิจหรือยุทธศาสตร์ของ ขอโทษครับ ภารกิจแล้วก็ยุทธศาสตร์หรือทิศทางนะครับของวงการสถาปนิกของประเทศไทย ตอนที่ผมอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับการการออกแบบเนี่ยถือเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์ย่านเก่านะครับที่มีสถาปนิกสถาปัตยกรรมอย่างปรานากันหรือว่าในช่วงในสถานที่อย่างรัฟเฟิลหรือว่าอยู่ที่มารีนาเบย์เป็นต้นในขณะเดียวกันก็พัฒนาประเทศให้ก้าวล้ำไปข้างหน้าได้ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและก็เทคโนโลยีสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกได้เลยว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศสิงคโปร์ลงทุนกับการออกแบบประเทศด้วยสถาปัตยกรรมสูงมากและกลายเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นความมั่นคงในการพัฒนาประเทศ แต่พอเราย้อนดูในประเทศไทยนะครับตอนนี้เรามี เศษซากการออกแบบที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มากมายเหลือเกินในขณะเดียวกันเนี่ย สถานีรถไฟอย่างหัวลำโพงก็กำลังถูกตั้งคำถามว่าจะต้องถูกกลายเป็นเครื่องมือของนายทุนในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วสถาปัตยกรรมที่จะมาออกแบบก็เป็นการออกแบบเพื่อนายทุนแต่ไม่ได้เป็นการออกแบบเพื่อรักษาสิ่งที่มีคุณค่าในประเทศไทยเอาไว้และก็เอื้อต่อคนตัวเล็กตัวน้อยหรือเปล่าเรื่องแบบนี้กฎหมายฉบับนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับแต่ผมอยากสอบถามถึงภารกิจของวงการสถาปนิกของประเทศไทยแล้วก็บทบาทของกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่ท่านเป็นผู้กำกับดูแลด้วย อันต่อมาก็คือว่า ตอนนี้ในประเทศไทยนั้นถูกตั้งคำถามมากในการออกแบบยุคใหม่นะครับที่เราจะต้องมีการออกแบบที่ นำเอา Inclusive Design มาใช้มากขึ้นเพื่อจะรองรับสังคมผู้สูงอายุในอนาคตแล้วก็โอบรับความหลากหลายของผู้พิการผู้ที่ไม่สามารถใช้ร่างกายได้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราไปดูนะครับตอนนี้การออกแบบใหม่ๆนะครับที่เราไปเปิดตามอาคารสถานที่ราชการหรือแม้แต่สภาแห่งนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มี Inclusive Design ใดๆที่จะทำให้ผู้พิการนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุสามารถใช้งานสภาแห่งนี้ได้ อันต่อมานะครับก็คืออย่างเช่นในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเราเองก็มีปัญหาในเรื่องของการออกแบบเหมือนกันนะครับพอเราถูกประกาศให้เป็นเขตอนุรักษ์เมืองเก่าตอนนี้เกิดคำถามว่าเมืองเก่ากับการพัฒนาเมืองจะอยู่ร่วมกันยังไงในเมื่อเมืองเก่าของพิษณุโลกนั้นไม่เหมือนกับสุโขทัยที่มีวัดวาอารามให้เห็นเด่นชัดนะครับแต่พิษณุโลกเนี่ยมีกำแพงเมืองเก่าที่อยู่ใต้ดิน แต่พอประกาศเขตเมืองเก่าแล้วก็ไม่สามารถเกิดคำถามว่าแล้วเราจะสามารถขึ้นตึกสูงได้หรือเปล่าเราจะสามารถทาสีบ้านได้แตกต่างไปจาก ที่กรมศิลปากรกำหนดได้หรือเปล่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ มันเป็นอุปสรรคในการวางทิศทางของเมืองมันเป็นอุปสรรคในการวางทิศทางงบประมาณมันเป็นอุปสรรคในการที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมในการออกแบบบ้านเมืองของเขาได้ผมอาจจะพูดเกินในสิ่งที่อยู่กับ กฎหมายนี้ไปมากนะครับคำถามหลักของผมอยู่ที่เรื่องของอัตราค่าธรรมเนียมแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณแต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ให้กับสภาแห่งนี้แล้วก็ทางผู้เสนอร่างได้พิจารณานะครับก็คือเป็นความสำคัญของวงการนี้ที่จะทำให้ประเทศของเรานั้นพัฒนาขึ้นไปได้แล้วก็เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเป็นการพัฒนาที่ต่อยอดจากวัตถุดิบจากทรัพยากรจากวัฒนธรรมแล้วก็ไม่ทำให้การก่อสร้างต่อไปนี้นะครับในประเทศไทยเรากลายเป็นก่อสร้างที่ล้มเหลวนะครับ สิ่งที่ผมห่วงมากอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของแฟลต นะครับริมทางรถไฟนะครับหรือว่าบ้านเคหะบ้านมั่นคงต่างๆที่จะสร้างนะครับ ตั้งแต่ภาคเหนือยาวไปถึงภาคใต้ด้วยกันเรามีบทบาทเรามีตัวอย่างมากมายของการออกแบบที่ล้มเหลวแล้วนะครับเพราะแทนที่เราจะพัฒนาชีวิตและความมั่นคงของพี่น้องประชาชนที่เป็นคนยากคนจนแต่เรากลับทำให้เกิดสลัมรูปแบบใหม่ต่างๆทั่วประเทศตอนนี้แล้วก็แลกมากับการพัฒนาประเทศและความมั่งคั่งของนายทุนเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับผมอยากเห็นเป็นภารกิจและเป็นหัวใจของของสถาสภาสถาปัตสถาปนิกนะครับที่จะทำให้เกิดทิศทางในการพัฒนาประเทศและ contribute สิ่งที่ดีงามเหล่านี้ให้กับประเทศได้นะครับขอบคุณครับ